สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูก้อยอีกแล้วนะคะ ในหัวข้อเรื่องการเปลี่ยนแปลงของวัสดุเมื่อได้รับความร้อนนั่นเองค่ะ วันนี้ นะคะก็ยังอยู่ในหัวข้อเดิม จะมีเนื้อหาอย่างไร เดี๋ยวไปรับฟังกันค่ะ คุณครูนะคะก็จะมีรูปภาพมาให้นักเรียนนะคะ ได้ลองสังเกตนั่นเองนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนนั้นช่วยคุณครูสังเกตภาพนี้นะคะ แล้วช่วยคุณครูตอบคำถามจากภาพด้านล่างหน่อยสิคะว่า จากภาพนะคะ เพราะเหตุใดนะคะ ไอศครีมถึงละลายได้นั่นเองนะคะ นักเรียนเห็นไหมคะว่ามันไหลเป็นหยดเป็นทางเลยใช่ไหมคะอ่ามันไหลลงมาจนถึงมือเลย นั่นเป็นเพราะว่าอะไรบางคนนะคะก็อาจจะทราบแล้วนะคะ แต่บางคนยังไม่ทราบนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บรูปภาพอันนี้เอาไว้นะคะ แล้วไปเฉลยตอนท้ายคาบกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะคะ ก็คือเมื่อเรานะคะได้ให้ความร้อนนะคะ หรือว่าทำให้วัสดุนะคะ ร้อนขึ้นหรือ เมื่อลดความร้อนนะคะ ก็จะทำให้วัสดุนั้นเย็นลงนั่นเองนะคะ โดยวัสดุนะคะจะเกิดการเปลี่ยนแปลงไป เช่น สีเปลี่ยนแปลงไปนะคะ รูปร่างเปลี่ยนแปลงไป หรือว่ากลิ่นเปลี่ยนแปลงไปนั่นเองเป็นต้นนะคะ เหมือนนักเรียนดูรูปข้างๆนี้นะคะ ก็จะเป็นรูปไก่หมุนไก่ย่างของเรานั่นเองใช่ไหมคะ นักเรียนก็จะเห็นว่าจากไก่ดิบใช่ไหมคะ จากนั้นเมื่อนำมาทำเป็นไก่ย่างแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นไก่สุก โดยลักษณะที่มีเปลี่ยนแปลงไปก็คืออย่างเช่น สีเปลี่ยนแปลงไปไหมคะอ่าเปลี่ยนแปลงไปนั่นเองค่ะ นอกจากสีที่เปลี่ยนแปลงไปแล้วมีอะไรบ้างเอ่ยที่เปลี่ยนแปลงไปอีกคะ อ่ารูปร่างนั่นเองนะคะ อาจจะเปลี่ยนแปลงไปเพียงเล็กน้อยนะคะ อาจจะมีขนาดแบบเล็กลงนิดนึงนะคะ เพราะเกิดการหดตัวจากความร้อนนะคะ และก็จะมีกลิ่นนั่นเองนะคะ ที่เปลี่ยนแปลงไปหอมขึ้นนั่นเองนะคะ และถัดมานะคะเรามารู้จักกับการเปลี่ยนแปลงนั่นเองค่ะ การเปลี่ยนแปลงก็คือการที่สิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ ได้เปลี่ยนสภาพจากที่เคยเป็นอยู่นะคะ มาเป็นสภาพใหม่นั่นเองนะคะ เราเรียกว่าการเปลี่ยนแปลง และการเปลี่ยนแปลงของวัสดุคืออะไร ก็คือการเปลี่ยนสภาพนะคะ จากเดิมที่เป็นวัสดุใหม่ใช่ไหมคะ ก็คือทั้งรูปร่างนะคะ ขนาดกลิ่นและก็สีนะคะที่มีการเปลี่ยนสภาพไปนะคะทำให้สมบัติของวัสดุนั้นเกิดการเปลี่ยนแปลงหรือได้สารใหม่เกิดขึ้นนั่นเองค่ะ โดยการเปลี่ยนแปลงของวัสดุนะคะ เราก็สามารถที่จะทำให้วัสดุนั้นเกิดการเปลี่ยนแปลง โดยการกระทำนะคะได้หลายวิธี เช่น ดึง ผลัก บีบ บิด ทุบ นั่นเองค่ะ ทำให้วัสดุร้อนขึ้นหรือว่าเย็นลงด้วยนั่นเองนะคะ ดังตัวอย่างนะคะ รูปที่หนึ่งค่ะ ก็จะเป็นการบีบนะคะ หรือการปั้นดินน้ำมันนั่นเองนะคะ ทำให้ดินน้ำมันนั้นเปลี่ยนรูปร่างค่ะ และรูปที่สองก็คือการทุบนั่นเองค่ะ ทุบก้อนหินนะคะ ทำให้ก้อนหินนั้นเปลี่ยนรูปร่างไปนะคะนั่นเองนะคะ จากก้อนใหญ่ๆเหลือก้อนเป็นก้อนเล็กๆนะคะ และการเปิดหรือการดึงประตูนั่นเองนะคะ ทำให้ประตูเกิดการเคลื่อนที่แล้วก็ ปิดประตูก็เปิดปิดนะคะ ทำให้ประตูนั้นมันเกิดการเคลื่อนนั่นเองนะคะ หรือสุดท้ายนะคะ คือการทำให้ ร้อนนั่นเองนะคะ ก็คือการจุดเทียนนั่นนะคะ ก็จะทำให้ความร้อน ที่กับเทียนไขใช่ไหมคะ ที่หุ้มอยู่ ก็จะได้เมื่อได้รับความร้อนก็จะเริ่มละลายใช่ไหมคะ เริ่มหลอมนั่นเองนะคะ หลอมละลาย เปลี่ยนรูปร่างไปนั่นเองค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างแรกกันนะคะ ตัวอย่างแรกนะคะก็คือขนมปังนั่นเองนะคะ จากแผ่นสีขาว นักเรียนจะเห็นว่าเมื่อเราได้ให้ความร้อนไปมาก็ก็จะกลายมาเป็นขนมปังปิ้งนั่นเองนะคะ ก็จะพบว่ามีสีและกลิ่นเปลี่ยนแปลงไปนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ ก็จะเป็นการทอดไข่นะคะ จากไข่ดิบใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะ เมื่อได้รับความร้อนก็จะได้เป็นไข่ดาว หรืออาจจะเป็นไข่เจียว หรืออาจจะเป็นไข่ตุ๋น เป็นอะไรเมื่อเราได้รับความร้อนก็จะเห็นว่ามีสีรูปร่างและกลิ่นเปลี่ยนแปลงไปนั่นเองนะคะ ซึ่งก็จะเปลี่ยนแปลงไปตาม การที่เราได้เลือกกระทำไปนั่นเองนะคะ ว่าจะให้เปลี่ยนเป็นไข่เจียวหรือไข่ดาวหรือไข่ ตุ๋นนะคะ อ่ะและต่อไปนะคะก็จะเป็นหมูปิ้งนะคะ จากเนื้อหมูนะคะ จากเนื้อหมูดิบๆใช่ไหมคะ จะมีสีสันแบบนี้ จะมีขนาดแบบนี้ เมื่อเรานำไปให้ความร้อนนั่นเองนะคะ หรือปิ้งนะคะ ก็จะทำให้เกิดการ เปลี่ยนแปลงในเรื่องของรูปร่าง สี และก็กลิ่นขนาดนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ การทำปลาแห้งนะคะ จากปลาเป็นๆสดๆใช่ไหมคะ เมื่อนำไปตากแดดก็คือได้ให้ความร้อนไป ก็จะพบว่าขนาดและสีเปลี่ยนแปลงไปนั่นเองค่ะ และต่อมานะคะ ก็จะเป็นการทำขนมคุกกี้ค่ะ ก็จะมีทั้งแป้งส่วนผสมอื่นๆนะคะ เมื่อเรานำมาผสมกันนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วจากนั้นนำไปอบก็คือโดยให้ความร้อนนั่นเองนะคะ ก็จะได้เป็นขนมคุกกี้ออกมา ซึ่งจะมีรูปร่างสี แล้วก็ขนาดที่เปลี่ยนแปลงไปนั่นเองนะคะ และต่อมาค่ะ ก็จะเป็นป๊อปคอร์นนะคะ ป๊อปคอร์นเกิดจากการนำเมล็ดข้าวโพดนั่นเองนะคะ มาให้ความร้อนก็จะเกิดการแตกตัวนะคะ ได้เป็นป๊อปคอร์นที่นักเรียนชอบรับประทานกันนั่นเองนะคะ ซึ่งถ้าใครต้องการใส่เนยใส่อะไรก็ใส่ได้นะคะ ก็จะทำให้มีสีขนาดเปลี่ยนแปลงไปนะคะ การเผาไหม้หรือการเผาไม้ให้เป็นถ่านนั่นเองนะคะ ก็คือการนำไม้นะคะ ที่เราตัดมามาให้ความร้อนนะคะ ในเตานะคะ ที่ใช้สำหรับเตาถ่านนะคะ เมื่อเราอบเขาไว้นานๆ หรือว่าเผาให้เป็นถ่านนะคะ ก็จะเห็นว่ามีสีแล้วก็ลักษณะที่เปลี่ยนแปลงไป ขนาดเปลี่ยนแปลงไปนั่นเองนะคะ และการเผากระดาษก็เช่นกันนะคะ การนำกระดาษนะคะมาเผานะคะ ก็จะเห็นว่าจะมีขนาดสีกลิ่นเปลี่ยนแปลงไป โดยเปลี่ยนไปเป็นขี้เถ้านั่นเองค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ เราก็มาเฉลยรูปภาพตั้งแต่แรกที่เราได้ขึ้นต้นเอาไว้ใช่ไหมคะ นักเรียนดูรูปภาพรูปนี้นะคะ จากคำถามนะคะ ก็คือเพราะเหตุใดไอศครีมถึงละลายได้นั่นเองนะคะ จบเรียนมาจบขนาดนี้แล้ว นักเรียนหลายๆคนน่าจะตอบได้แล้ว นั่นก็คือที่เกิดการละลายก็เพราะว่าความร้อนนั่นเองนะคะ ก็คือไอศครีมนะคะ ได้รับความร้อนก็จะเกิดการหลอมเหลวนั่นเองนะคะอ่ะและสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอฝากการบ้านนะคะ ให้นักเรียนนั้นทำแบบฝึกหัดในหน้า ห้าสิบสาม นั่นเองนะคะค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ และพบกันใหม่ในคาบหน้านะคะ บ๊ายบาย